โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
วันนี้ การเมืองเรื่องใกล้ตัว
ซีซั่น
3
3 EP 2
EP 2
นะครับ
ครับ
โอเค ก็วันนี้เราก็ขออภัยเข้าสายตามเคย
โอเค
ถ้าไม่สายก็คือมาผิดรายการ
<laughs> นะฮะ
ไม่มีอภิปรายนโยบายอยู่
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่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 แล้วไม่ใช่พี่เติ้ลหุงข้าวเนาะ
พอดี เอาไมค์ช็อตไมค์
ไม่ช็อตโอ
ไม่ช็
ช็อต
เคครับมันต้อง
อตโอเค
โอเค
มีปัญหาอะไรสักอย่าง
หนึ่ง หนึ่งคือมาสายสองก็คือต้องมีแบบอุบิเหตุอะไรสักอย่างโอเค
ดีจอแต่จอยังไม่ดับ
แต่จอยัง น่า
ในภาพก็
รอบที่แล้วจอดับรอบนี้ไม่ช็อต
โอเค
โอเค ได้ไหมคะมีใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงไหมเอ่ย เออ ได้ยินเสียงโอเคไหมนะคะ
โอเคครับชัดแล้วครับ
ยัง
พี่เติ้ลล่ะ
ชัดเจนครับ
ชัดหรือช็อต
ชัด
ไม่พี่เติ้ลโอเคไหม
<laughs> ช็อตอยู่ช็อตอยู่
อ่ะก็มีเสียงนี่
โอเค
มีครับแต่ว่ามันช็อตเป็นช่วง
แต่ว่าของพี่เติ้ลโอเคไหม
อ๋อหรือว่าช็อตของผม
ไม่ช็อตด้วยเว้ย ไฟมันแรง
ทีมงานกำลังแก้ไขนะฮะตอนนี้
ไฟมันแรงสูง
ครับ ก็ยังคงคอนเซปต์
ก็
นี่ก็คงคอนเซปต์เอาไม้บังหน้าเหมือนเดิม
เอาไมค์บังหน้าเหมือนเดิม
สี่ปีผ่านไปก็ยัง
สวัสดีคุณต่ายนะครับ
ครับ
เข้ามาคนแรกนะครับแล้วก็มีคุณสมกมลนะครับบอกว่าไมค์ช็อตอยู่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังลองดูนะครับไมค์
ครับ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณพบว่ามีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือมาสายสองก็คือมีปัญหาเรื่องภาพหรือเสียงหรืออุบิเหตุอะไรบางอย่าง
ถูกรายการแล้วครับถูกรายการแล้วครับถ้าวันไหนเริ่มแล้วไม่มีเหตุอุบิเหตุนี่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่
มาถูกรายการแล้ว เออไม่ใช่ของเก๊นะคะ เออช็อตอยู่มันช็อตแล้วมันเป็นยังไงอะ
หรือเราดึงออกบางตัว
อ๋อเสียงมันจะช็อต
เราดึงออกบางตัวที่ไม่ได้ใช้
เออ
ตัวไหนช็อตดูเนาะ
ดูยังไง
อย่างนี้หายไหม
เสียงไม่มี noise ฮัลโหล1 2แล้วยังเป็นแบบนี้ไหม
1 2 1 2
ยังมีอยู่ป่ะครับ เอาหายแล้วอ๋อแสดงว่าเป็นไมค์ไวเลสโอเคอ่ะเราแชร์กันเราแชร์
อ๋อ โอเค
อ๋อ
เริ่มนะคะ
กันเราแชร์กันอย่างนี้โอเค
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ test
ก็
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเค
หาย
ตอนนี้เรา
ไม่เป็นไร
แล้ว
ก็
ไม่
โอเค
ดำเนินรายการมา
เป็นไรคือไม่ต้องอธิบายผู้ฟังก่อนพอดีว่าก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ยังเป็นรายการเล็กๆเหมือนเดิม
รายการเล็กๆ
นะครับทำกันเองง่ายๆถึงแม้ว่าวันนี้มีเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ตามไม่อยากให้เข้าใจผิดไงว่าแบบเอ๊ะทำไม
พี่ทำมา4 ปีแล้วนะ เออ เราจะมีบุคลากรหรืออุปกรณ์ใหม่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะครับเราก็เป็นอะไรเล็กๆนะครับ
เราก็เป็นอันเดิมนะคะโอเคมีคนบอกเสียงหายแล้วนะคะวันนี้ก็เริ่มเลยแล้วกัน
ไม่เสียงหายแล้วไม่ถึงหายเสียง
หายเสียงหายไปเลย
เสียงหายไปเลย
โอเค
โอเคแล้วก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะวันนี้
นะครับก็ยังเป็นความพยายามนะจริงก็ผมพี่เท้งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าอยากให้มีรายการนี้
โอเค อ่า
ออกได้
อืม
ก็พยายามจะมาให้ตรงเวลา
อืมอืม
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้
มันบังหน้า
ก็จริงวันนี้ก็มีการแถลงนโยบายรัฐบาลอยู่
อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่ามีครม.ชุดใหม่เนี่ย
ใช่ อืม
ตามรัฐธรรมนูญต้องมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อืม
ก่อนถึงจะเริ่มทำงานรับตำแหน่งได้
อืม
โอเคทีมงานบอกไม่ช็อตแล้วพูดได้เลย
โอเค
ต่อเลยครับยังไงต่อ
โอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์เนาะที่เราเกิดขึ้นที่เชียงราย
เออ ใช่เชียงราย
ครับ
นะครับ
เชียงใหม่
เผื่อพี่เท้งลองเล่าว่ามันมี ถ้าเกิดว่าต้องการ
อืม ครับ
ในสถานการณ์อะไรเรา
ก็จริงๆตอนนี้ผมเองก็มีโพสต์ลงเพจในเรื่องของช่องทางในการร้องขอความช่วยเหลือนะครับมีอะไรก็เข้าไปดูเบอร์ติดต่อในนั้นได้นะครับแล้วก็สถานการณ์ในตอนนี้เท่าที่ผมรับทราบมาที่เชียงรายเนี่ยหนักกว่าตอนแรกที่ผมไปลงอีก
อืม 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 อืม
นะครับตอนนั้นที่ไปลงยังมีแค่บางอำเภอที่อยู่รอบนอกตอนนี้นี่สนามบินเชียงรายปิดแล้วนะฮะคือตอนแรกเนี่ยผมได้รับหมายว่าตอนช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะตอนแรกมีแพลนว่าจะต้องไปหาเสียงที่พิษณุโลกก็แคนเซิลกะว่าจะไปลงช่วยเหลือกรณีน้ำท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่แต่ปรากฏว่าจองตั๋วไม่ได้
อ่า ที่ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าสนามบินปิด
ปิด
นะก็เลยพยายามหาทางอยู่เผื่อจะไปลงเชียงใหม่แล้วก็นั่งรถต่อกลับมานะครับกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่าสถานการณ์หนักกว่าเดิม
อืม อ่า
เนาะแล้วก็ตามข่าวก็คือ บางพื้นที่เนี่ยน้ำเชี่ยวกรากมากก็มีผู้เสียชีวิตแล้วนี่ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน
อืมผู้ได้รับผลกระทบใช่
นะครับ อืม
ก็คือต้องบอกว่า พอมันเกิดปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเนาะเรา คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันก็มีคนถกเถียงกันมีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกบอกว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยนายกถึงไม่ลงพื้นที่หรือว่า
อืม
ไม่จัดการปัญหาอะไรเลยเนาะเพราะว่าถ้าดูจากภาพข่าวตามข่าวที่เห็นเนี่ยก็คือว่า
อืม
คนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนดังเนี่ยเขาก็จะไปช่วยเหลือเนาะ
อืม
แบบขนทรัพยากรไปขนเจ็ตสกีขนอาหารอะไรเงี้ยไปแจก แล้วก็มันก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามด้วยว่าแล้วแบบว่าโอเคภาครัฐเนี่ยอยู่ในส่วนไหนทำไมมันกลายเป็นแบบว่าอาสาที่เข้ามามีส่วนสำคัญในตรงนี้ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะบอกว่า เออเฮ้ยเขายังไม่ได้แถลงนโยบายเลยมันยังไม่เสร็จดังนั้นเนี่ยจะยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้คือต้องบอกอย่างนี้เนาะข้อเท็จจริงเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมันเขียนว่า
อืม
จะต้องทำสองอย่างก็คือมาตรา161กับ162ก็คือต้องถวายสัตย์แล้วก็ต้องแถลงนโยบายถึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แต่ว่ามันก็มี162วรรค2เนี่ยที่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็ถ้าไม่ทำโดยเร่งด่วนเนี่ย
อืม อืม มีเหตุจำเป็น อืม
ประเทศชาติประชาชนจะเสียประโยชน์อ่ะ
อืม
อันนี้คือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เลยเนาะ
อืม
ดังนั้นก็คิดว่า ข้อกฎหมายตรงนี้มันก็เคลียร์ว่าถ้ามันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่แบบประชาชนเสียประโยชน์แล้วคือโอ้โหตอนนี้นี่เรียก
อืม
ก็คือทำได้อยู่แล้ว
ได้ว่า เชียงรายเนี่ยคือมันไม่ใช่มิดหัวนะคือมันมิดหลังคาไปแล้วแล้วก็ตอนนี้คือสถานการณ์มันแบบค่อนข้างแย่มากเนาะดังนั้นก็คิดว่าก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยควรที่จะ ปฏิบัติหน้าที่เลย ทีนี้พี่มันก็มีแบบอีกหลายหัวข้อที่แตกแยกย่อยออกมาเนาะที่อยากจะชวนคุยกันก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการแจ้งเตือน
อืม
ภาครัฐแล้วก็มีอันนี้แบบเป็นคำถามเนาะเขาประชาชนนะก็รู้สึกว่าทำไมพอเวลาแบบนี้แล้วอ่ะแบบป้องกันภัยอ่ะปภ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อยู่ใต้มหาดไทยเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเลยทำไมกลายเป็นว่ามันจะต้องมาใช้แบบอาสาหรือว่ามาใช้
อืม
กลไกของภา
เทศบาล อืม
คประชาชนอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวพี่เติ้ลลองพี่เท้งจะเล่าเรื่องแบบว่าการแจ้งเตือนแล้วก็พี่เติ้ลจะเล่าเรื่องแบบไอเดียของการกระจายอำนาจเรื่องเตือนภัยเรื่องปภ.อย่างเงี้ยได้ไหม
อืม อืม
คือเรื่องเตือนภัยมันมีสองประเด็นที่ประเทศไทยยังต้องทำเนาะอันหนึ่งคือระบบ
อืม อ่า
cell broadcast ที่พูดกันบ่อยครั้งแล้วว่า
อืมอืม
จริงๆเข้าใจว่าข้อมูลจากคนที่ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยฝนตกเนี่ยมันก็บอกคือมันบอกถึงภัยได้แล้ว
อ่า
อืม
แต่เพราะหน่วยงานเขาอะไม่ได้มีอำนาจในการแจ้งเตือนภัย
อืม
อืม
เพราะกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่า คนหน่วยงานที่เป็นคนแจ้งเตือนภัยเนี่ย
อืม
คือปภ.
อืม
กรม
เท่านั้นเท่านั้นเลยเหรอ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เราเลยมีแอปเฝ้าระวังเยอะไง
โอ
ใช่ใช่กรม้ที่ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยก็เลยบอกว่าทำได้แค่ประกาศว่าให้เฝ้า
ไม่แจ้งเตือน อืม
อืม
ระวัง
อืม
อืม
นะครับคือถ้ามองแง่ดีคือเขาต้องการป้องกันการตื่นตระหนกแล้วกันง่ายคือถ้าเราแจ้งเตือนภัยแบบ
อืม
เหมือนกับมั่วซั่วแล้วกัน
อืม
มันก็มีความเสียหายอยู่นะ
อืม
อืม
ครับแต่ว่าพอรวบอำนาจมันที่กรม แต่ปรากฏว่า <laughs> กรมเนี่ยกลายมีระบบการทำงานของราชการที่ต้องเหมือนกับต้องรายงานต้องขออะไรเงี้ยไม่มีความเด็ดขาดในการที่จะแจ้งเตือนภัยตรงนี้มันก็เกิดความเสียหายตรงนี้นะครับ
อืมอืม อืม
อืม
แล้วก็พอต่อให้บอกว่าจะแจ้งละ แต่เราไม่มีระบบที่มันไปถึงมือถือ
อืม
อืม
คนประชาชนทุกคนในพื้นที่ได้ซึ่งอย่างที่บอกว่าประเทศเมืองนอกเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีการเป็นเข้ามาที่มือถืออันนี้คือเรื่องของ
อืม
cell broadcast
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของการโครงสร้างอำนาจแหละ
อืม
อืม
ว่าคือจริงๆโดยหลักเนี่ยเรื่องแบบเนี้ยจริงๆจังหวัดเนี่ยเขารู้ดี
อืม
อืม
กว่าเยอะมากจริงๆคือ
อืม
ถ้าพูดถึงเทศบาลเนี่ยรู้ที่สุดว่าท่วม
เออมันถึงไหนแล้วอะน้ำมันมาขนาดไหนอะเออ
มันขนาดไหนแล้วเนี่ยมันก็ต้องเขาก็จะแจ้งมาให้จังหวัดหน้าที่ของจังหวัดคือระดมทรัพยากรในจังหวัดเพื่อให้เกิดไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย
อืม
อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้ามันเกินศักยภาพของจังหวัดมันก็เลยต้องมาเป็นระดับประเทศ
อืม
นะครับซึ่งอย่างที่บอก concept ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือปภ.ควรจะมีเหลือแค่สินทรัพย์ที่มันสำหรับระดับประเทศที่จำเป็นต้องใช้อย่างเช่นเนี่ยเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย
อ่า ที่เลยเขาที่ต้องแชร์
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็
ทรัพยากรกัน
ต้องฟังสองด้านเนาะเขาก็บอกว่าการขึ้นฮอบางประเภท
อืม อืม
ในช่วงเวลาที่ฝนตกพายุเข้าเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอีกแบบนึง
อืม อืมอืม
อืม
มันก็ต้องลองดูแต่ละเฉพาะ
แล้วแต่เหตุการณ์เออ
แต่ละสถานการณ์ไป
อืม
นะครับ
อืม คือคำอธิบายของเติ้ลกำลังจะบอกว่าปภเนี่ยต้องมี
อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะดู ระดับภัยพิบัติใหญ่ๆหน่อยดูแลระดับภาพรวมจังหวัดส่งฮอส่งเครื่องจักรใหญ่แต่ว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยหน่วยงานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อืม
ช่วยเหลือเฉพาะหน้า
อืม
จริงๆเนี่ยคือท้องถิ่น
อ่า
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องขาดคนขาดงบ
ใช่ อ่า
คือเหมือนว่าเทศนึกภาพเทศบาลมีรถดับเพลิง
อืม
ใช่ไหมก็คือว่าเหตุที่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเฉพาะจุด
อืม
แล้วไม่ข้ามไปเทศบาลอื่น
อืม
อืม
หรือตำบลอื่นอันนี้ก็จะเป็นจบที่เทศบาลหมด
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนทั้งจังหวัด
อืม
เออ
หรือว่ามันเป็นใหญ่มากจนเทศบาลเดียวเนี่ยเขาก็ต้องขอให้จังหวัดเนี่ยเขาก็จะควรจะต้องมีอำนาจในการบอกว่าใช้อุปกรณ์เครื่องมือของทั้งจังหวัดหรือข้าม
อืม
อืม
เทศบาลเนี่ยมาช่วยอันนี้ภาพดับเพลิงมันขนาดใหญ่ละ
อืม
เออต้องแชร์กันเยอะเออ
ก็ต้องใช้รถดับเพลิง ของทุกตำบลมารวมกันอันนี้จังหวัดเขาก็ต้องมีอำนาจ
อืม
อืม
แต่จังหวัดที่มีอำนาจทุกวันเนี้ยมันมีอำนาจจริงแต่มันเป็นกรม
อืม
ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆ
อืม
อืม
ซึ่งการทำงานมันก็ต้องมีขึ้นไปแจ้งขออธิบดีแล้วผู้ว่าอะไรกลับมาเนี่ย
เราคือหนังสือราชการอ่ะโอ้
อืม
ซึ่งอย่างบอกหนังสือราชการมัน
โหพี่ เออ
ผ่านหนึ่งครั้งก็คือ1วัน
เออ
อันนี้แหละที่มันเป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเบ็ดเสร็จที่
เออ
ระบบ
อบจ
อบจ
ของจังหวัดที่ท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยแล้ว
อืม
ผู้บริหารก็คือนายกอบจรับผิดรับชอบโดยตรง
อืม
อืม
กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยความรวดเร็วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ดีกว่า
อืม
อืมอืม
ถูกไหมครับ การร่วมมือกันระหว่างเทศบาลเพื่อเกิดภัยพิบัติเพื่อระงับภัยพิบัติก็เร็วกว่า
อืม
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน ผมคิดว่าภัยพิบัติต้องถ้าเรียนตามถ้าเอาแฟร์ๆเนี่ยอย่างเชียงรายเนี่ยมันเป็นระดับ ใหญ่ละ
เออ
อืม
มันก็ต้องมีการระดมทรัพยากรของประเทศเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเกิดอันนี้ต้องเป็นระดับกรมอยู่ดี
อืม อ่า
อืม
นะครับอันนี้ก็เห็นว่ากรม
ปอพอต้องทำเองอืม
ใช่กรมยังมีอยู่มีทรัพย์สินบางประเภทเท่านั้นแต่ว่าไม่ใช่แบบถ้าเป็นอย่างรถดับเพลิงหรือรถ
อืม
ขนน้ำอะไรพวกเนี้ย
ให้ท้องถิ่นดูแลไปเออ
เป็นระดับจังหวัดระดับอบจเนี่ยดูแลจะดีกว่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่สสตีเคยอภิปรายเอาไว้ในเรื่องของการแจ้งเตือนก็คือจริงๆอ่ะมันมีหอเตือนภัย
อืม
ที่แบบก็คือเป็นหอแบบว่าส่งสัญญาณอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นราชการอ่ะมันทำให้มันอ่ะไม่เคยถูกใช้เลยเพราะว่าคือ
อืม
พอเกิดภัยอย่างเงี้ยเนาะมันต้องส่งหนังสือกันไปกันมาขอแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายคือแบบไม่ได้ใช้เออแบบน้ำท่วมแล้วแบบหอเตือนภัยก็ไม่ได้ใช้
อืม อืม
อืม
มีคุณจิรัฐานะครับบอกว่าหัวหน้าเท้งหน้าคล้ำจากการลงพื้นที่หาเสียงพิษณุโลกนะครับเป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ
<laughs>
ก็นอกจากเรื่องแจ้งเตือนภัยเมื่อกี้ที่เล่าไปอีกอันหนึ่งเรื่อง cell broadcast เนี่ย
อ่าค่ะ
จริงๆหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เรื่องงบประมาณเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเข้าใจว่าเรื่องที่มีความซ้ำซ้อนเรื่องอะไรเล่ากันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะก็คาดหวังว่าวันนี้เรามีการแถลงนโยบาย
อืม
นะของรัฐบาลชุดใหม่พร้อมๆกับการที่งบ68เพิ่งผ่านสภาไปเนี่ย
อืม
ก็เดี๋ยวดูว่าปีหน้านี้นะครับภายในปี68เนี่ยจะสามารถทำระบบ cell broadcast ได้หรือเปล่า
อืม
เนาะมาถึงเรื่องการแถลงนโยบายวันนี้ดีกว่านะเรา
อืมอืม
อืม
ตั้งธีมกันว่า1ปีศูนย์เปล่า3 ปีเจ้าหรือเจ๊ง
3 ปีเจ๊าหรือเจ๊ง
อันนี้หัวหน้าคิดเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ช่วยกันคิดช่วยกันคิดที่มาที่ไปคืออะไรที่มาที่ไป
เออ
ที่มาที่ไปก็คือ เนื่องจากว่า ประเทศเราเนาะก็ถูกทำรัฐประหารโดยตุลาการ <laughs> ก็เลยทำให้ต้องมีเรียกว่าอะไรอะ นายกคนใหม่
อืม
แล้วก็เลยมีการแถลงนโยบายใหม่ทีนี้เนี่ยการแถลงนโยบายรอบนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่การแถลงนโยบายแบบของรัฐบาลแบบใหม่ถอดด้ามแต่ว่ามันคือรัฐบาลที่จริงๆก็คือโอ้โหมันหน้าเดิมทั้งนั้นอะเนาะถ้าดูแบบว่า
อืม
<coughs> มันเปลี่ยนออกไปเนี่ยแค่ไม่กี่คนดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการตรวจการบ้านไปในตัวว่าไอ้1ปีที่ผ่านมาที่คุณแถลงเอาไว้เมื่อ1ปีที่แล้วอะคุณทำไปขนาดไหนแล้ว
อืม
แล้วก็ไอการแถลงนโยบายรอบนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนว่าอีก3ปีที่เหลือเนี่ยสุดท้ายประชาชนจะได้อะไรบ้างหรือว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะแบบเพราะว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหก็คือเขาก็พูดมาตลอดว่าแบบเป็นอะไรอ่ะเป็น10ปีเป็น1เดือนที่ไม่ต้องรอเนาะแล้วก็
อืม
พยายามที่จะบอกว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแบบจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เนาะวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบเรื่องนี้ว่าโอเคมันมีความจำเป็นสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นจะต้องจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ทีนี้เนี่ยโอเค1ปีผ่านมาแล้วที่คุณได้ทำงานได้แสดงฝีมือมีโอกาสได้ถืออำนาจเต็มเนาะทั้งงบประมาณแล้วก็อำนาจรัฐเนี่ยคุณทำอะไรไปแล้วบ้างปีหนึ่ง
อืม อืม ครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละถึงแม้วันนี้จะมี
อืม
ในสภาเนาะมีการออกมาโต้แย้ง
อืม
ว่าเอ๊ะเราอภิปรายนอกกรอบหรือเปล่ามันเป็นการ
อืม
แถลงนโยบายของครม.ชุดนี้ทำไมเราไปพูดถึงชุดก่อนๆเนาะซึ่งเราก็เข้าใจว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยว
อืม อืม
เนาะ
จะบอกว่าไม่ใช่ชุดเดียวกันก็ แหมเนาะ
อืม
พูดไปก็ไม่กระดากปากแล้ว
คือไม่ สำหรับผมมองว่ามัน แน่นอนยังไงมันก็ตอบมันคือชุดเดียวกัน
เออ
อืม
มันคือการสานต่อถูกไหมแล้วในแถลงนโยบายเนี่ยหลายอย่างมันก็มีการคือมันเกี่ยวพันกับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลก่อนหน้า
เออ อืม
อืม
ทีเนี้ยเราก็แบบว่าอะไรที่มันหายไปเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันหายไป
อืม
อืม
อะไรที่มันมาเพิ่มเราก็ตั้งคำถามว่าถ้ามันยังอยู่ในชุดที่แล้ว
อืม
แต่ถ้ามันไม่สำเร็จ
อืม
อืม
ก็ต้องไปตั้งคำถามว่าแล้วคุณจะทำยังไงให้มันสำเร็จ
อืม
อืม
เพราะหลายอย่างต้องบอกว่าในหลายอย่างในคำแถลงนโยบายถ้าเราอ่านเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีคือมันเป็นเรื่องดี
ใช่ เออมันเป็นเรื่อง
อืม
จริงๆเป็นในคำแถลงน่ะเป็นนโยบายรัฐบาลที่ดีค
ดี เออื
อเราก็อยากเห็นและเราก็อยากให้มัน
อืม
เออเออ
สำเร็จ
อืม
แต่ถ้าเราดูเอาความจริงมาคุยกันว่า1ปีที่ผ่านมามีอะไรสำเร็จบ้าง
อืม
เราก็พบว่ามันคือ1ปีที่สูญเปล่า
อืม
เออ
นะครับมันก็เลยก็ต้องกลับมาตั้งคำถามแล้วก็มีทั้งข้อเสนอแนะด้วย
อืม
เราไม่เคยตั้งคำถามอย่างเดียวโดยที่ไม่มีข้อเสนอแนะเลย
อืม
ใช่
ว่า
อืม
ใช่
แล้วถ้าคุณอยากจะให้มันสำเร็จคุณต้องทำอย่างไร
อืม
อืมแต่จริงๆเขาก็มีการแถลงผลงาน1ปีนะ
อืม
ในเพจของพรรค
เออ
เจรจา
นะ
กำลังเนี่ยกำลังเลื่อนดูอยู่
การประกาศว่าจะเดินหน้า
ประกาศลดแก้หนี้
อ่า
การประกาศนะเป็นผลงาน
อ่าโอเค
การเจรจาระหว่างประเทศ
อืม
ไออันที่ฮาที่สุดอะ
เป็น ผลงานลงพื้นที่
เออลงพื้นที่
สามจังหวัด
ลงพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนคือเอามาเป็นการ
ชายแดน เป็นผลงาน
เป็นผลงานคือถ้างั้นอ่ะพี่เราอ่ะมีผลงานเทียบเท่ารัฐบาลแล้วนะ
อืม อืม
เพราะเราไปลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนกันมาคือพรรคเราเนี่ยไปลงกันครึ่งพรรคแล้วนะดังนั้นคือเคลมได้ไหมไออันที่ฮาที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ใช้คำว่าเจรจากับกองทัพในการคืน
อืม
สนามกอล์ฟเอามาทำเป็นขยายรันเวย์
รันเวย์
อืม
คือเฮ้ยคือใช้คำว่าเจรจาเนี่ยมันต้องใช้แบบระหว่างประเทศนึกออกปะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะคุณแบบมีอำนาจที่แบบมันไม่เสมอ
อืม
อำนาจตัดเขามีอำนาจตัดสินใจของเขาเอง
กันนู่นนี่นั่น เออ
และเราก็
อืม
มีอำนาจตัดสินใจของเรา
มีอำนาจของเราดังนั้นมันเลยต้องเจรจา
แต่อันนี้เนี่ยกองทัพเนี่ยอยู่ภายใต้
รัฐบาล
รัฐบาล ใช้คำว่าเจรจา
ไปเจรจา
เจรจา
6 เดือนแล้วนะคะ
และไม่สำเร็จด้วย
ยังไม่คืบหน้า
ยังไม่สำเร็จด้วยนะครับต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกอันนี้เราก็สนับสนุน
เออเรา
อ่า
ต้องบอกเราสนับสนุน่
สนับสนุนใช
อ่า
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่ากองทัพมันก็ คือต้องบอกตรงนั้นมันคือสนามกอล์ฟ
ใช
อืม
่
แล้วมันก็ทั้งอันตรายด้วยใช่ไหมตรงสนามบินดอนเมือง
อืม อืม
อืม
ทั้งอันตรายด้วยแล้วก็ทั้งว่ากองทัพไม่ควรทำสนามกอล์ฟด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็ถ้าการมาขยายรันเวย์มันก็คือการเพิ่มศักยภาพ
อืม
อืม
การรับนักท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
อืม
อีก
อืมอืม
อืม
แต่ก็อย่างที่อธิบายไปว่า
อืม อืม
6 เดือนแล้วยังไม่สำเร็จ
อืม
นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อเราก็
เรื่อง
อืม
ยินดีเป็นกำลังใจให้สำเร็จ
เรื่องปราบ call center เว้ย ก็คือเขียนที่เขียนผลงานไว้นะก็คือว่าแก้ปัญหาซิมมาต้องยืนยันตัวตน
อืม
คือโอเคถ้าจะเคลมแค่นี้ก็ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับลองเข้าไปแล้วก็ลองพิจารณาดู
เออ เออลองพิจารณาดูลองพิจารณาดูอืม
ว่าผลงาน 1ปีเป็นยังไงนะครับโอเคก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจพอดีไปเห็นในเว็บไซต์ไทยพับลิก้ามา
อืม
เพิ่งพบว่าอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยออกข้อสั่งการเยอะ
อืมโอ้สั่งเก่งสั่งเก่ง
ซึ่งจริงๆ ใช่ตามพระราชบัญญัติเนี่ยระเบียบบริหารสำนักนายกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ข้อสั่งการมีผลเทียบเท่ากับมติครม.นะ
สั่งได้
อ่า
ความหมายคืออะไรถ้านายกสั่งการกระทรวงไหน หน่วยงานภายใต้ฝ่ายบริหารเนี่ยต้องปฏิบัติตามไม่ต่างกับการมีมติครม.
อืมอืม
นะครับแล้วก็11เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นายกเศรษฐาเนี่ยออกข้อสั่งการไป260กว่าข้อสั่งการ
โห
เนาะแต่ว่าก็160เนี่ยคือเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ระบุกรอบเวลา
ประเด็นตรงนี้นะสำคัญ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้ระบุกรอบเวลา
เออ
แล้วก็ เกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นหน่วยงานไหนจะชอบเขียนไว้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประมาณนั้นนะครับลองไปอ่านดูในเว็บไซต์ไทยพับลิก้าดู
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วมีหน่วยงานที่
นะครับก็จะบอก
เร่งด่วน
ตอบกลับมากี่เรื่อง
10 เรื่องเท่านั้นฮะ
โอเค
10 เรื่องเท่านั้นแปลว่าอะไรแปลว่า260เรื่องเนี่ย
อืม
160กว่าเรื่องไม่ระบุกรอบเวลานะฮะแล้วก็มีหน่วยงานรับลูกเพียงแค่
อืม 10 เรื่อง
10 เรื่องเท่านั้น
โอเค
เออ
นะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า1ปีที่สูญเปล่าไปเนี่ยมองในมุมนึงเนี่ยคนเป็นนายกสั่งการลงไปเนี่ย
อืม
นโยบายที่คุณแบบมีผลงาน list ออกมาเนี่ยทำไมมันไม่เกิดขึ้นจริงอันนี้ผมว่าก็น่าชวนคิดนะ
อืม อืม
เพราะไม่มีการสนองเท่าที่ควร
สนองเท่าที่ควร
ที่หนึ่งแล้วก็สะท้อนผมว่ามัน to be fair นะผมเป็นฟังแล้วก็รู้สึกว่า รัฐราชการไทยเราเนี่ย สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
เข้าใจไม่แต่
<laughs>
มีความท้าทายจริงๆ
เออเป็นความท้าทาย
มีความท้าทาย
เป็น
เป็นความ
จริง
ความท้าทายจริงๆว่ามันไม่ใช่
ท้าทาย
จริง
แค่สั่งอย่างเดียว
เออ
ไม่ระบุหน่วยงานไม่ระบุคนรับผิดชอบไม่กำหนด
อืม
ก็ไม่เกิดขึ้น
ระยะเวลา ไม่ได้
เออ
จริง
ในประเทศนี้
จริงไม่แต่
ถูก
to be fair กับข้าราชการเช่นเดียวกันเราลองนึกว่าเราเป็นหัวอกข้าราชการนะคนจะเติบโตขึ้นมาเป็นอธิบดีเป็นปลัดเนี่ยโหอยู่ราชการเยอะกว่าเราเยอะนะ
อืม เออ อืม
แล้วหลายๆคนที่อยู่ระดับเนี้ยเอาว่าการศึกษาสูงกว่าผมอะหลายๆคนจบนอกอะ
เออ เออ
เอาว่ากันอย่างนี้นะแล้วบางทีเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่มาก่อน
อืม
เขาอยู่ในกลไกแบบนี้เขารู้เยอะกว่าเราเขาเข้าใจระบบราชการมากกว่าเราแต่ในขณะเดียวกันคนที่ผมไปเจอมาหลายๆคนจากการประสบการณ์ที่เราทำงานในกรรมาธิการเนี่ย
เออ เออ อืม
เขามีความเป็นมืออาชีพนะ
อ่า
ความหมายคืออะไรเขารู้ว่าข้าราชการประจำเนี่ยสิ่งที่เขาต้องเซิร์ฟคือเซิร์ฟข้าราชการการเมือง
นโยบาย
เออ
เซิร์ฟนโยบาย
เออ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาจะยอมปฏิบัติตามเนี่ยเขาก็คาดหวังนักการเมืองยังไงอะ
เออ
รู้เรื่องไม่ได้สั่งมั่วๆอ่ะอย่างแรก
เออ เออใช่ใช่
อ่ะอย่างที่สองเนี่ยมาถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่า
เออเออเออ
ใช่ไหมเขาถึงจะให้การยอมรับใช่ไหมครับ
เออ
ก็เนี่ยอย่างที่สามผมคิดว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเป็นตัวจริงไหม คือในห้องประชุมไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าพูดกับคนนี้พูดไปก็เท่านั้นนะพูดไปไม่จบเดี๋ยวก็ต้องผ่านใครสักคนหนึ่งเคาะลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ เออ
เพราะนั้นในเรื่องความจริงความเป็นตัวจริงความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลมาถูกกลไกตามกระบวนการประชาธิปไตยที่ทุกคนให้การยอมรับ
อืม อืม
3คือรู้เรื่อง
รายละเอียดลงรายละเอียด
เนี่ย
มีความชัดเจนอ่ะ
มีความชัดเจนเนี่ยข้าราชการก็ถึงจะให้ความยอมรับ
อืมอืม
อืม
เนาะสั่งได้สั่งแล้วเขายอมทำตาม
อืม
พูดง่ายว่าต้องรู้ทันเขาด้วยรู้ทันระเบียบเขาด้วยเออใช่
ต้องรู้ทันรู้จริงรู้ทันเป็นตัวจริงใช่ไหมไม่งั้นเข้าไปเนี่ยเขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อืม แต่คืออะสมมตินะไปออกข้อสั่งการว่าต้องแก้ไขปัญหา call center ให้ได้ภายใน90วันอย่างเงี้ยเป็นหนูเป็นราชการหนูก็แบบ
อืม
คือ
นี่ทำเป็นเล่นไป
มันอย่างน้อย10หน่วยงานอะ
เขาสั่งเรื่องยาบ้าแบบนั้นใช่ไหมพี่วิโรจน์พี่ปายสั่ง 90วัน
เออใช่ เออ
แต่ว่าแก้กฎกระทรวงเนี่ย
อืม
วันที่84
เออ นี่ไม่คือถึงบอกไงว่าไอนโยบายหรือว่ารายละเอียดในการที่จะ
เออ
นำส่งสิ่งหนึ่งอ่ะคือหนึ่งคือคุณต้องรู้ว่าคือคุณแก้ตรงไหน
อืม อืม
แล้วไอสิ่งที่คุณจะแก้อะมันประกอบด้วยหน่วยงานไหนบ้างแล้วจะให้แต่ละหน่วยงานอะทำอะไร
อืมอืม
ดังนั้นคือมันเป็นสิ่งที่คือพวกเราพรรคก้าวไกลเนาะเวลาเราจะพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งหรือเราอภิปรายค้านเขาไปในเรื่องเรื่องหนึ่งอะเราไม่ใช่แค่บอกว่าเฮ้ยคุณทำเรื่องเนี้ยไม่ดีห่วยจบอย่างเงี้ยไม่ใช่เราจะมาเลยว่าโอเค
อืม
นโยบายนี้กรมนี้
อืม
หรือว่าพรบนี้ติดขัดระเบียบอะไรอะไรเงี้ยคือเสมอเพราะว่าคือวันหนึ่งอ่ะพูดจริงๆคือถ้าเราจะนำส่งนโยบายของเราให้ได้อ่ะเราก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะลงรายละเอียดนโยบายของเราเหมือนกัน
อ่ะให้หัวหน้าขายของหัวหน้าเสนออะไรเข้าไปวันนี้
ก็เสนอหลักๆว่าอยากให้กลับไปแก้ปัญหาที่ต้นตอ
อ่า อืม
เออ
คือ3ปีเนี่ยเอาว่าในธีมที่ผมอภิปรายภาพรวมซึ่งโอเคเดี๋ยวถ้าไปดูในรายละเอียดเชิงนโยบายเนี่ยเพื่อนๆอภิปรายดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มอง
อืม อืม
กลับไป1ปีว่าสภาพการมันเป็นแบบนี้นายกสั่งการอะไรไปก็ขับเคลื่อนกลไกรัฐราชการไม่ได้
เออเออ
3ปีข้างหน้าเอาครม.ต่อครม.มาเทียบกันนะ
อืม
หน้าตาเราว่าเป็นยังไง
อืม
ของเดิมมีเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่ คนที่มาเป็นรัฐมนตรีก็ใช้วิธีการแบ่งสรรโควต้ากันมา
อืม
ข้าราชการอาจจะไม่ให้การยอมรับบ้างไม่ให้การยอมรับบ้าง
อืม
แต่ชุดใหม่นี่หนักกว่าเดิมเพราะหลบเลี่ยงกลไก
สืบสันสืบสืบสันตติวงศ์หรือสืบตระกูลหรือเปล่า
ของศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมใช่ไหมมันทุกคนมันเห็นนะพอเป็นแบบเนี้ยผมก็คิดว่าโอ้โหไม่ว่าใครมาเป็นนายกในครม.ชุดเนี้ยผมว่าโอ้โหจะขับเคลื่อนกลไกรัฐราชการมันยากกว่าเดิมอีกนะ
นะคะเออ อืม ใช่ ใช่เออ
และนโยบายคุณจะสวยหรูเท่าไหร่อะ to be fair เช่นเดียวกันผมว่าคำแถลงชุดเนี้ยเขียนดีกว่า
นี่ นี่คิดเลยเนี่ยว่า
อ่ามีรายละเอียด
อืม
ถ้านายกจะบอกสั่งกระทรวงเนี่ย
อืม
โทรถามใคร โทรบอกใคร
<laughs> รัฐมนตรีที่นั่งอยู่เนี่ยตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าต้องโทรหาอีกคนนึง
เออ เออ เออถูกถูก
น่าสนใจ
แล้วคนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะประชุมกับราชการเนี่ย
ถูกไหม สั่งได้จริงไหม
คือต้องสั่งคนนี้ราชการต้องฟังคนนี้ไหมเออ
หรือต้องไปถามใคร อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ในทางปฏิบัติอะเวลารัฐบาลจะขับเคลื่อนอะไรสักอย่างอะแล้วราชการไม่เดินตามไง
เนี่ย อืม อืม
เพราะนั้นคำแถลงนโยบายคุณเขียนมาสวยหรูเท่าไหร่อะแต่ผลลัพธ์มันไม่เกิดหรอกถ้ากลไกราชการเขาไม่ขยับ
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยเนี่ยตั้งคำถามว่า3ปีจะเจ๊าหรือเจ๊งถ้านโยบายเร่งด่วนคุณไม่กลับไปแก้ปัญหาที่ต้นตอ
อืม
ก็คือในเรื่องของกลไกของศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ
อ่าใช่
อ่า
ทำยังไงให้คุณไม่ต้องฟอร์มครม.หน้าตาแบบเนี้ย
อืม
เนาะ
เพราะว่าที่มันต้องมาเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
ที่ต้องเอาเรียกว่าอะไรคนในตระกูลมาสืบทอดตำแหน่งแทนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณก็กลัวถูกปะคุณก็กลัวเรื่องของจริยธรรมที่ไม่รู้ว่าแม่งจะมาร้องเรื่องอะไร
อืม ใช่ อืม
แล้วคือในเมื่อมันเรื่องมันมาน้ำมันมาถึงหน้าบ้านคุณแล้วขนาดเนี้ย
อืม
คือคุณจะไม่ยกของขึ้นหรือคุณจะไม่คิดหาทางแก้ปัญหาที่ต้นตอหรอเนี่ยก็แบบฝากคำถามกับเขาไปเนาะ
อืม อืม ซึ่งโอเควันนี้ to be fair เช่นเดียวกันก็
อืม
ขอบคุณทางอาจารย์ชูศักดิ์เนาะวันนี้ลุกขึ้นตอบในสภาบอกว่าก็
อ่า
เขาเองก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
อืม
เนาะเราก็ติดตามกันต่อไป
อืม
ว่าประมาณช่วงปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้า
ค่ะ
จะมีประเด็นวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นพวกนี้หรือเปล่านะครับ
อ่า ตอนนี้ก็คือ 19.50 นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวพี่เท้งจะต้องไปออกรายการจอมขวัญนะคะ
ครับ
ก็เลยต้อง
เออ
จบรายการ
รายโอ้โหพี่เราไม่
จบเลยเหรออย่าเพิ่งจบดิ
พี่ก็พูดไปก่อนเดี๋ยวชงให้ตอบอีกหลายอย่างเลย
เดี๋ยวคืนนี้
อ่าถ้าวรภพ
ท่านวรภพ จะลุกขึ้นอภิปรายเรื่องอะไรครับขายของนิดนึง
การพัฒนาหัวเมือง
อืม
ให้เป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่
แน่
นะครับก็ฝากติดตาม
ผมการันตีได้ว่าหัวข้อนี้ยังไม่เคยเห็นในประสบการณ์ชีวิตผมแล้วกันยังไม่เคยเห็นใครออกมาพูดเรื่องนี้ชัดๆน่าสนใจ
เออ ใช่ใช่ แล้วก็
ของไอ
ของไอซ์เรื่อง call center เออพรุ่งนี้เหมือนกัน
ของไอซ์จะเป็นวันพรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้
ของ
พรุ่งนี้ค่ำเหมือนกันของผมค่ำวันนี้ของไอซ์ค่ำพรุ่งนี้
เนี่ยพอคนกำลังเข้ามาดูเยอะๆปุ๊บนะเนี่ยปิดรายการหนี
อ่ะ
เฮ้ย
เพราะมีรายการต่อ 2 ทุ่มนะครับ
ใช่ใช่
คุยกันต่อได้ไงเดี๋ยวผมไปแวบไปอีกห้องนึง
เอาไงพี่เติ้ล
ถามผู้ท่านผู้ชมก่อนดีกว่าอยากให้ปิดไลฟ์หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวผมต้องออกก่อนผมไปออกรายการคุณจอมขวัญ
ใช่ เนี่ยเราหรือพี่เติ้ลหน่อยพี่เติ้ลน่ะ คนเดียวแล้วห้องที่เราต้องโน้มน้าว จัดรายการอยู่ที่สภาเหรอครับใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ฉุบปะ
ต่อยิงชุบ
พอแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียม
โอเค ได้ค่ะอ๋อเขาต้องไปเตรียมโอเคโอเคโอเค
อ๋อเดี๋ยวต้องไปเตรียมอภิปรายเขายังไม่ขึ้น
อืม
เพราะว่าพี่เติ้ลเนี่ยจะอภิปรายคืนนี้เนาะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณช่วงเวลา 4-5 ทุ่มเดี๋ยวให้เขาไปซ้อมก็ได้จริงๆเราก็ต้องซ้อมเหมือนกัน
เนี่ย อีกอย่างหนึ่งของเอกลักษณ์รายการเรานะฮะตอนนี้ยอดผู้ชมเนี่ย100เราสะสมมาเรื่อยๆจากตอนแรก1ค่น10คน50คนตอนนี้100ฮะพอ100ปุ๊บเราตัดไลฟ์เลยฮะ
ครับ เอ อเย เราตัดไลฟ์เลยพอคนมาเยอะแล้ว introvert ไง
เป็นเอกลักษณ์ของรายการเราเป็นรายการง่ายๆ
เนิร์ดอะกลัว เป็นรายการง่าย
สบายๆนะครับก็
เออ เน้นให้คนดูย้อนหลัง
ๆห นีคนดูด้วย
นะครับ
โอเคปิดเลยก็ได้
ถึงแม้ว่าเป็นหัวหน้าพรรคเราก็ยังจะคงเอกลักษณ์ของเราเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
โอเคได้ครับ
โอเคครับ
ก็ถ้าใครที่อยากจะดูต่อเนาะเดี๋ยวก็ไปดูพี่เท้งนะคะที่ช่องจอมขวัญได้ 2 ทุ่มอีกเนี่ยอีก10 นาทีเดี๋ยวก็ไปตามไปดูได้เลยส่วนใครอยากดูพี่เติ้ลนะคะก็วันนี้
ครับ
4-5 ทุ่มนะคะจะดึกสักนิดหนึ่งนะคะ
4 ถึง 5 ทุ่ม ครับ
ก็ฝากผลงานกันเอาไว้ค่ะ
ใช่
ได้ครับ
รูปแบบรายการต่อๆไปนะครับก็เราอยากจะเปิดเวทีให้กับเพื่อนๆสสหลายๆคนมาเป็นแขกพิเศษนะครับแวะเวียนกันไปมาออกรายการเพื่อให้รายการนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวทุกภูมิภาคแล้วก็ทุกๆประเด็น
สเพื่อนสส อืม อ่า อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะ ให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์จะไปติดต่อแล้วก็ลากแล้วก็ดึงคอมาให้นะ
ใช่คอมเมนต์เข้ามา นะฮะคอมเมนต์เข้ามา
<laughs> ต้องแบบใช้อำนาจแค่บอกว่านี่มันเป็นรายการของพี่เท้งแล้วนะแต่แบบเชิญทุกคนมา
โอเค ได้ครับงั้นปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เป็นไร
ได้ครับ
ก็ พี่เติ้ลเชิญค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กัน
ค่ะ
นะครับกด Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากติดตามการเมืองเรื่องใกล้ตัวทุกวันพฤหัส
อืม
1 ทุ่มตรงครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีคนบอกว่าเอาพี่ทิมมา
ก็ โอ้ จะพยายามนะคะ
<laughs> อันนี้เบอร์ใหญ่ไปนิดนึงนะ
น่าสนใจนะ
ยากยากมากเลยให้เขาเข้ากลับเข้ามาในสภา
เบอร์ใหญ่ไปนิดนึงนะ โอเค
ก็
ได้ครับเดี๋ยวหาวิธี
ส่วนที่ยาวที่สุดของรายการวันนี้ก็คือตอนที่ซ่อมไมค์
ซ่อมใหม่
ซ่อมไมค์ โอเคครับวันนี้สวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ